กราบเรียนคณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการ ครั้งที่ 1 ปีงบประมาณ 2566 ผู้รับการประเมินนางสาวจุรีย์ บัวศรี ตำแหน่ง นักวิชาการเงินและบัญชี ปฏิบัติงานด้านการเงิน บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ ปฏิบัติงานการรับ จ่าย ตรวจสอบเอกสารการเบิกจ่ายให้เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง จัดทำสมุดรายงานการเงินคงเหลือประจำวันให้เป็นปัจจุบัน โดยปฏิบัติด้วยความรอบคอบ เคร่งครัด สุจริต และโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ เบิกจ่ายเงินงบประมาณและนอกงบประมาณและอื่นๆ ทุกประเภท ควบคุมตรวจสอบยอดเงินงบประมาณ รายงานข้อมูลทางการเงินให้เป็นไปตามแบบและระยะเวลาที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 1 คุณภาพการจัดทำแผนปฏิทินปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้ศึกษาข้อมูล กฎหมาย ระเบียบงานการเงินและพัสดุ คู่มืองานการเงิน งานพัสดุ และแนวทางที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิทินการปฏิบัติงานการเงินและบัญชี โดยคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีเนื้อหาถูกต้องครบถ้วน ง่ายต่อการทำความเข้าใจ สามารถนำไปสู่การปฏิบัติงานการเงินได้ ตัวชี้วัดที่ 2 ความสำเร็จของการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ 2.1 การปฏิบัติงานตามลักษณะงานที่ต้องปฏิบัติตามตำแหน่ง ข้าพเจ้าตรวจสอบหลักฐานที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานการเงินและบัญชีให้ถูกต้องตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง บันทึกข้อมูลทางการเงินและบัญชีในสมุดทะเบียนคุมที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลที่ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ บันทึกข้อมูลทางการเงินและบัญชีเข้าระบบ e-Budget โปรแกรมบริหารจัดการงบประมาณ รายงานทางการเงินและบัญชีตามที่ระเบียบกำหนด มีการติดตามและตรวจสอบข้อมูลทางการเงินและบัญชี โดยประสานงานกับเจ้าหน้าที่สำนักงานกศน.จังหวัดระนอง อย่างสม่ำเสมอเพื่อสามารถป้องกัน แก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที ตัวชี้วัดที่ 2.2 การส่งเสริมสนับสนุน บุคลากร หน่วยงานสถานศึกษาในสังกัด ข้าพเจ้าให้คำปรึกษา แนะนำและให้ข้อเสนอแนะแก่บุคลากร กศน.อำเภอสุขสำราญ เพื่อให้การดำเนินงานมีความถูกต้องสะดวกรวดเร็ว มีการเผยแพร่เอกสาร คู่มือ หนังสือเวียน เกี่ยวกับระเบียบแนวทางการดำเนินงาน เพื่อให้บุคลากรกศน.อำเภอสุขสำราญถือปฏิบัติ มีการให้ความรู้แก่บุคลากร โดยการประชุมบุคลากรของกศน.อำเภอสุขสำราญ มีการชี้แจง การซักซ้อมแนวทางการดำเนินงาน อำนวยความสะดวกในการแจ้งข้อมูล เอกสารแบบฟอร์มต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเบิกจ่าย ข่าวสารในรูปแบบต่างๆ โดยส่งผ่านโซเชียลต่างๆ และระบบสารสนเทศของกศน.อำเภอสุขสำราญ ดังนี้ LINE Facebook Google Forms Google Drive อีเมล ตัวชี้วัดที่ 2.3 การปฏิบัติงานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย การเข้าร่วมประชุมตามภารกิจงาน ประชุมประจำเดือนผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดระนอง ร่วมประชุมบุคลากร กศน.อำเภอสุขสำราญ ร่วมดำเนินการโครงการ กิจกรรม ตามหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้งของกศน.อำเภอสุขสำราญ สำนักงานกศน.จังหวัดระนอง ปฏิบัติงานอื่นๆ ตามคำสั่งกศน.อำเภอสุขสำราญ ที่ 67/2565 เรื่อง มอบหมายงานในหน้าที่และความรับผิดชอบ งานข้อมูลสารสนเทศและการรายงาน งานบุคลากร งานธุรการและงานสารบรรณ งานประชาสัมพันธ์ งานสวัสดิการ เป็นผู้ช่วย งานแผนงานและโครงการ งานศูนย์ราชการใสสะอาดและควบคุมภายใน งานพัสดุและเป็นคณะทำงานโครงการต่างๆ ของกศน.อำเภอสุขสำราญ และสำนักงานกศน.จังหวัดระนอง ร่วมดำเนินการตามหนังสือแจ้งเวียน และร่วมดำเนินการกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 3 คุณภาพของผลงาน ตัวชี้วัดที่ 3.1 ข้าพเจ้าศึกษาหาความรู้และองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน มีการปฏิบัติงานถูกต้องตาม คู่มือ แนวทาง ระเบียบ คำสั่งที่เกี่ยวข้องทุกเรื่อง ทำงานอย่างเป็นระบบ ปฏิบัติงานอย่างเป็นลำดับขั้นตอนเป็นปัจจุบัน สามารถตรวจสอบได้ ตัวชี้วัดที่ 3.2 ความสำเร็จของงาน ข้าพเจ้ามีคู่มือแนวทางระเบียบ คำสั่งที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน มีการเสนองานตามขั้นตอนของสายบังคับบัญชา เพื่อให้ผู้บริหารพิจารณาสั่งการและให้ความเห็นทุกเรื่อง มีระบบการจัดเก็บเอกสารที่สามารถสืบค้นได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ไม่สูญหายและเสียหาย มีการติดตามความคืบหน้าของงานที่ปฏิบัติ และมีการรายงานครบถ้วนตามที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 3.3 ความรวดเร็วและตรงต่อเวลา ข้าพเจ้าจัดลำดับความสำคัญและเร่งด่วนของงาน ดำเนินงานเป็นไปตามปฏิทินการปฏิบัติงาน ตามคำสั่งระเบียบ แนวทางเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง ตามกำหนดเวลา นำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อให้มีความถูกต้อง สะดวกรวดเร็ว ให้บริการแก่ผู้เกี่ยวข้องด้วยความรวดเร็ว ทันกับความต้องการใช้งานหรือใช้ข้อมูล ตัวชี้วัดที่ 3.4 การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ข้าพเจ้าใช้วัสดุอุปกรณ์ในการปฏิบัติงานตามความจำเป็นและเหมาะสม มีการบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ นำวัสดุที่เหลือใช้หรือใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำ Reuse เสนอความต้องการวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติงาน โดยพิจารณาตามความจำเป็นและเหมาะสม ใช้พลังงานอย่างประหยัด ตัวชี้วัดที่ 4 ความสำเร็จของการสรุปผลการปฏิบัติงาน และเสนอแนวทางการปรับปรุงและพัฒนา ข้าพเจ้ามีข้อมูลผลการปฏิบัติงานการเงินและงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์จัดหมวดหมู่ สรุปผลการปฏิบัติงาน โดยมีข้อเสนอแนะ แนวทางการปรับปรุงเสนอต่อผู้บังคับบัญชา และข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้ตนเองเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพของกศน.อำเภอสุขสำราญ งานที่ภาคภูมิใจคือการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ได้ดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ และถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ โดยกศน.อำเภอสุขสำราญ มีผลการเบิกจ่ายอันดับหนึ่งของสำนักงานกศน.จังหวัดระนองของทุกเดือน ข้าพเจ้าขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ